โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังอบห่อหลุมของเรา นี่ โอเคครับ นี่ก็ผ่านไปประมาณ สองชั่วโมงร้อนไม่ธรรมดาหนักด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูตอนแกะกันเลย เจ้าดูไก่เราสิ มันดิแบบว่าเอามีดเขี่ยนี่คือแบบว่าลุยเลยเป็นยังไงนะ ดูดิโอ้โหแบบ เฮ้ยมึงเคยปะ ปกติเนื้อแต่เขาปกติที่ข้อ กูจะหยิบแต่แม่ง อืม โอ้ยอย่างนุ่มโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปแกะให้เต็มๆก่อน
นุ่มจะได้ได้
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเอสโซ่ครับ วันนี้ผมมีรายการใหม่ชื่อรายการว่าเปิดครัวพิสดาร วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็ทำเมื่อ อี พี ที่แล้วเราทำเตาไป ตอนนี้เราก็ได้ซ่อมเตาไปเรียบร้อยแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยว ไปดูเลยวัตถุดิบเรามีเลยนี่มานี่ นี่ครับวันนี้ผมจะเอาไก่มาทำแบบเป็นอาหารแบบฝรั่งเศสหน่อยๆอ่ะอาหารอิตาลีอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอาหารฝรั่งอ่ะอันนี้ วิธีนวดไก่ของเราเราต้องนวดแบบ แต่ อือหือ ดูไก่ดิ มาเดี๋ยวมาดูกันหมักเลย วัตถุดิบนี่ปาปริก้า ใส่มาเยอะๆ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ไป เพิ่มความเมาให้กับรสชาติ เหล้า
โอ้โห
ดูดิ ไม่ได้เล่นนะบอกให้ นี่ดูดูสีไก่ดิกูอยากกินดิบๆเลยแบบ กลิ่นแม่ง เย้ายวนใจกูมากเลย เพิ่มเหล้าหน่อยดิ
มันจะกินได้เหรอ
โอ้ โอ้
<laughs>
เพิ่มความหอมนิดหน่อย หมดไป โอ้ สุดยอด
ดูหน้านะครับดูหน้า
น้องหนู สุดยอด รูปไล้มันนวดมันเข้าไป อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไป ไก่ที่หมักไว้ วาง วาง อ๋อยอดคนน่ากินอ่ะ ดูดูดู เออนี่เราจะห่อเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทุบมันนั้นหน่อย ให้มันหอมหอม นี่
ใส่อะไรไปตะไคร้เหรอ
ตะไคร้ โปะหน้า เพิ่มความหอมความสกปรก ความทุกอย่างที่มี โอเค นี่ก็จะ วางอย่างนี้เลย กูดนี่ก็ฉีกๆวางไว้ อย่างนี้ อืม เนี่ย อบแล้วก็ปิดนี่ ใส่น้ำซุปหน่อย เพิ่มความเข้มข้นของซอส อืม อืม ยังไงวะเนี่ยเฮีย เดินในห่อแม่งเลย อ่อนไป เดี๋ยวห่ออีกครั้งนึง อืม เอาลงไป มันขาดแล้ว อืม มันพอใช่ไหมฉีก อ๋อไปอีก
ห่อให้หมดเลยก็มั้ง มันเป็นหนาๆหน่อย อะไรหลายชั้นไปเลย
อืมเอาลงไป
สามนาทีผ่านไป นี่ครับดูเขาดูนะครับวิธีห่อ ห่อเกือบถึงครึ่งชั่วโมง
ไปเลยห่อไป
รสชาติออกมาจะเป็นยังไงเนี่ย
อีแมวโง่มาครับ จะดูเอาด้วยกัน อืม ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป โอเคก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนื่องจากเราไปซื้ออุปกรณ์มาแล้ว แต่เราเกิดปัญหาครับ ปัญหาใหญ่เลยครับ
เอาพัง
เตาพังครับ นี่กำลัง ซ่อมบำรุงเตาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมบำรุงเตาอยู่ ดูแตก โอ้โห แตก ได้ได้ได้ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอไปซ่อมเตาช่วย เตโต้สโตนซ่อมเตาก่อนนะ ซ่อมเตา เตา เตาเหี้ยอะไรวะ โอเคเดี๋ยวขอ
ขั้นตอนสุดท้าย ห่อเสร็จ
ซ่อมเตาหลุมก่อน นี่เตาเรา แตกนี่ วางไปเลยอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะปิดฝา โอเคนะ เดี๋ยวรอ รอ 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 แล้วก็รอ รอ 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 รอแดกดิ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังอบอยู่นะ นี่ก็คือที่เรากำลังอบไป นี่คือดินท่อหลุมของเรา เฟี้ยวว่าโคตรเท่ดูดิ อย่างเท่ ดูดูดู โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปิดดู ว่าเราอบไว้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดดู อืม อ่า โห กลิ่นตะไคร้มะกรูด นี่ โอ้โห กลิ่นไก่ เดี๋ยวดู มึงมาดูกลิ่นไก่กูวะ โอ้โห อืม หอมอ่ะ คนหอมอ่ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวรอ รอ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวรอ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะมาทำเครื่องปรุงแล้ว นี่ก็ห้าโมงแล้วนะ ไก่ก็ได้ ใกล้ ใกล้ได้แล้ว ตอนแรกเลย มะนาว มีด หั่นไป ผมไม่อย่างคอมา ไม่อย่างคอมา อือกูบอกเลยครับ กูหั่นมะนาวไม่เป็นหรอกครับ ตอนแรก อืม ต้องอะไรมาก ไม่ต้องมีที่ตีกลอง อืม ใส่ไปเลย ช้อนหนึ่ง เอาแบบพริกๆนะ ใส่ปาปริก้าด้วย สไตล์ สไตล์เรานี่ ต้องใส่ปาปริก้าไปหน่อยนึง อืม เกลือหน่อยนึงนะ อืม
ไม่รู้คู่นี้ใส่ได้มั้ย
แป๊บนึงนะ แล้วก็ ใส่อะไรอีกวะ น้ำตาล น้ำตาล อืม ใส่ไปเลย นี่ก็ใส่ใส่ ใส่น้ำเปล่า ใส่ไปนิดนึง นาว ไม่ต้องห่วง เพิ่งนี่ไปขี้มายังไม่ล้างมือเลย รับรองสะอาด มันก็จะมีความซ่าๆหน่อยนะพอเราใส่นี่ไป มาผงนัวใส่ไปหน่อยนึง อือหือ อือหือ อันพลาด ทีเด็ด ทีเด็ดพลาดไม่ได้นะ เพื่อความหอม ข้าวคั่ว อืม แล้วก็คนนะ โคตรหอมอ่ะ จะชิมแบบธรรมดาก็ไม่ใช่กู อืม อืมเหมือนใจ อ่าโรคจิตชิบหายเลยกู เดี๋ยวรอไก่เดี๋ยวรอไก่นะอืมน้ำลายสอ โอเคครับนี่ก็ผ่านไปประมาณ สองชั่วโมงนะเดี๋ยวเราจะมาดูไก่ที่เราอบไว้ ร้อนร้อนร้อน ร้อนไม่ธรรมดาหนักด้วยโอ้นี่ดูไก่เรา หาอะไรมาขี้เบือน ร้อนมาก อืม อืม เพื่อนๆว่าจะสุกไหม ว่าจะสุกไหม โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูตอนแกะกันดีกว่า อืม สีที่โอ้พระเจ้า โหกินอย่างหอมอ่ะ อืม ร้อนใช้มีด
ทำเป็นไหมเนี่ย
อือหือ หลายชั้นมากนะ แต่กลิ่นนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ โอ้ อื้อหือ พระเจ้าดูไก่เราสิ อื้อหือ โอ้โห หือ
ทำไมนานจังอ่ะ
มันร้อนนี่ครับ
อือหือ
โอ้ หือ อายา ไก่เรา หือหนังนุ่มดูดิ ดูดิดูความนุ่มมันดิหือแบบว่าเอามีดเขี่ยนี่คือแบบว่าลุยเลยนะ โอ้โห ไก่นุ่ม หืมทำครั้งแรกแต่ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะ ดูดิโอ้โหแบบดุยมากอะ เฮ้ยมึงเคยปะกินไก่แล้วไก่แม่งละลายลายในปากอะ ไอ้เนี่ยไก่แม่งละลายในปากของจริงปกติเนื้อ เห็นเขาปกติว่าแบบเนื้อละลายในปาก นี่ ไก่แม่งละลายในปากของจริงของอื้อหือกูจะหยิบแต่แม่งร้อน แบบดูดิแค่แบบมินเนี่ยสะกิดแค่นี้เนี่ย โอ้ โอ้ อืม อืม คือแบบไก่นุ่มมาก นุ่มมากเดี๋ยวไว้แต่ชอบตากล้องลองชิมดู ครับ
นุ่มนุ่ม
โอ้โหอย่างนุ่มโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปแกะให้เต็มๆก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน
นุ่มจะได้จะได้
เอาล่ะฮะท่านผู้ชมดูนี่สิครับ อือหือ น้ำจิ้มแจ่วก็ทำเองนะ โอ้โหโอ้ ร้อนร้อนร้อน อย่างนี้เลย โคตรอร่อย หืม อื้อหือ อื้อหือ ของจริงอะครับ ลองไปทำกินดูได้นะ โคตรเด็ด ลองดูลองดู ลองแล้วคุณจะติดใจ แล้วเจอกันนะครับ เด็ดจริงเด็ดจริง โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ผมให้โซ่ไปซื้อของอยู่ เดี๋ยวผมจะแกล้งมัน เดี๋ยวผมจะชงเหล้าให้มัน นี่ <laughs> เกลือ ใส่ไปเลย ใส่เลย ใส่เยอะแล้วก็
เด็ก ๆ ไม่ควรเลียนแบบนะครับ
น้ำปลาน้ำปลา เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันกลับมาเดี๋ยวรอกลับมาเดี๋ยวรอกลับมา ใครใส่เบียร์บ้างวะ
เอ้ย
มาซดมั้ย อุ้ยเชี่ยหก
หก
อืม
มันรสชาติของกูแปลกไว้ใช่
แปลกไง
ไม่ใช่เวฟ
เดี๋ยว
แปลกไงวะ
แปลกอะพี่
กินใหม่เฮีย
นี่กินของหวานมา
ไม่แปลกเลยมากินใหม่ดิ
แล้วมึงดิพี่วางเอาไว้มั้ง ใช่เหรอ
อ๋อ
มันรสชาติแม่งแปลกๆอย่างนี้แม่ง
ไม่แปลก เอาชิมกันดิ
ใส่ที่อะไรลงไปวะ เนี่ยใส่อะไรลงไปวะ
เอ้ย ไอโซ่โดนแล้ว เป็นไงครับเป็นไงครับพี่ รสชาติเป็นไงครับ
ไม่ได้ใส่อะไรลงไปอยากรู้
ใส่เกลือ
งั้นเนี่ยไปกินไม่แบบนี้โอ้โห
เรียบร้อยอร่อยอะ
ลืมไปรอบแรกคือแบบโอ้โหจะไม่กินอะไรนะรอบสองเนี่ยแม่ง มันไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่เหล้าแล้ว แม่งรู้สึกแบบรสชาติแปลกๆเหมือนน้ำเกลืออะไรนะ
<laughs>